เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย หมู่นี่ จักดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าดอก จุ่มเดียวพี่น้อง ไปพ้อเห็ดขาลายดอกอ้วนพี่น้อง พี่น้องจ๋า เล็กพาพี่น้องมาเลาะป่าอีกคือเก่าละพี่น้องจ๋า มื้อนี้ เล็กพ้อดงบักหลิงง่อนพี่น้อง เบิ่งเอาเจ้า บักหลิงง่อน นี่ ดกแฮงพี่น้องจ๋า แต่เล็กบ่ได้เอาแนวเก็บมาดอก เล็กเห็นเลยถ่ายเบิ่งพี่น้อง เล็กปีนภูเขาขึ้นมาอยู่ภูเขาสูงเลยนี่พี่น้อง นี่ เล็กได้กะต่ามาหน่วยหนึ่งกับถุงกระดาษพี่น้อง เพื่อได้สิได้เอาใส่ถุงกระดาษ มันค่ำแล้วนำพี่น้องจ๋า เบิ่งป่า ภู เล็กสิลองขวมภูไปนี่เบิ่งหามันมีเห็ดพี่น้อง ย่างขวมภูมา เศร้าแหบๆ พี่น้องจ๋า กะต่ายังว่างเปล่าคือเก่าอยู่พี่น้อง ไป เฮาไปลุ้นกันต่อ พ้อเห็ดแล้วพี่น้อง หมู่แรก หมู่แรกแหกหมาน ย่างมาตั้งไกลพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ หมู่น้อยๆ หนึ่งพี่น้อง เก็บเลยเฮา แต่ว่างามพี่น้องนี่ สวย ชื่นใจแล้วได้บาดนี่ พ้อแล้ว ย่างขวมภูมา พี่น้องเห็นบ่ เก็บเลย ใส่ต่าเลยเฮา นี่ 4 โมงแลงแล้วพี่น้อง มันสิค่ำก่อน พ้ออีกหมู่พี่น้อง เห็นบ่ งามเลย ดอกน้อยๆ อ่อนๆ มัน เสียงกับๆ เลยพี่น้องจ๋า พ้ออีกหมู่หนึ่งพี่น้อง พุ้นหลายคักเด้ พุ้น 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 เก็บเลยเฮา ดอกงามพี่น้อง งามพุ้นนะ หมู่หนึ่งพี่น้อง เล็กเริ่มพ้อเห็ดแล้วพี่น้อง ย่างเข้ามาตั้งไกล เล็กบ่กล้าเข้าไป มันลึก ลึกไปเรื่อย ลึกไปเรื่อยพี่น้อง มันกว้างออก กว้างออก เดี๋ยวย้านหลงพี่น้องจ๋า ค่ำแล้วนำ คันกลางเว็นหลงกะ มันหาทางออกได้อยู่พี่น้อง แต่ว่ามันค่ำแล้วนี่ มันอันตรายพี่น้องจ๋า นี่พี่น้อง ฟ้าวเก็บฟ้าวเมือเฮา อุ้ย งามนี่ ได้เปียกก็บ่ต้องเอามัน พุ้นไปเก็บปลาพุ้นพี่น้อง นี่จ้า งามโพด เนาะ เอ้ย สุดยอดเลย นี่ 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 ดอกนี่ สองดอกนี่ อันนี้พี่น้องมีแต่ดอกใหญ่ๆ อู้ ดอกเห็ดพี่น้อง ดอกเดียว เล็กนึกว่าสองดอก ดอกใหญ่แฮะ นี่พี่น้องจ๋า นั่น นั่น พูด พูด เอ้า มีไปเรื่อยพี่น้อง เบิ่งแน่ติล่ะ นี่ พี่น้องจ๋า มีอีก มีอีก สุดยอดเลยพี่น้อง แตก พี่น้องจ๋า ผมเลยเห็นเหลืองๆ พู้น เบิ่ง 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 งามแฮงพี่น้อง พ้อดงเห็ดอีกแล้ว ป๊าด พี่น้อง พู้น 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 ตัวพู้นงามแฮง สุดยอดเลย เล็กคือมาม่วนเก็บเห็ดแท้น้อ เสียทีแต่เวลาหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ สิละคนทำงานพี่น้องเอ้ย เราต้องเอางานเป็นหลักไว้ก่อน คันซั้นอยู่บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย งานคือเงินเนาะ เก็บเห็ดคืออาชีพหลัก <laughs> อีกหมู่พี่น้อง พี่น้องจ๋า ขึ้นมา เล็กน้อยขึ้นมาพ้อเห็ดอัน อีกดงบักใหญ่พี่น้อง มึงเนี่ย หมู่เจ้าตาลายแล้วล่ะ มันเหลืองไปนำกันเบิด เอาโลดพี่น้องเอ้ย เหลืองไปนำกันเบิดเอาโลด จักว่าใบไม้ จักว่าเห็ด คือกันเลยพี่น้องเอ้ย ฤดูใบไม้ผลิจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ดอกใหญ่ ดอกงามดี นี่ พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า มาเก็บค่ำๆ ว่าแม่นสิบ่พ้อเห็ด พ้อจับเจือพี่น้องเบิ่งแหน่ เห็ดหลายแฮง เบิ่งแหน่ติล่ะพี่น้อง มันเหลืองนำกันกับใบไม้ สะออนนำเล็กกว่าจ้ะ สะออนเห็ดเนาะจ้ะเนาะ แนมยากได้จักหน่อยพี่น้อง แต่ว่าดอกสวยเด้ ขามันงาม ขาย่องๆ งามๆ นี่ พี่น้อง งามแฮงดู สวยงามอลังช้าง เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย หมู่นี่ จักดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าดอก จุ่มเดียวพี่น้อง ไปพ้อเห็ดขาลายดอกอ้วนพี่น้อง เล็กสิเก็บเอานำ ได้ดอกหนึ่งขาลาย อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดขาลาย แซ่บเด้ เห็ดขาลายนะ ขามันพี่น้องจ๋า แม่งจ่อไปจักหน่อยหนึ่ง แต่ก็ได้งามอยู่ พี่น้องจ๋า ไปพ้อเห็ดอีกแล้วพี่น้อง แต่หมู่มีแต่ดอกใหญ่ๆ เห็ดป่านี่ดอกใหญ่พี่น้อง โอ้ ตัวนี้มันเละบ่คือดอกอันนี้ เห็ดดอกใหญ่ ถ้ามาเก็บแต่อาทิตย์ที่แล้วของพอดีเลย แต่ว่าก็ยากเฮ็ดงานนี่ล่ะพี่น้อง แต่คันฝนบ่ตกมามื้อก่อนนี่ก็บ่เป็นหยัง โอ้ย อันนี้ฝนมันตกมาพี่น้อง ตกกะตกค่อยกะไคแน่ เทลงว่าแม่นน้ำก๊อกพี่น้อง นี่ ได้ฮื้อง่าไม้ออก งามแฮง นี่ดอกใหญ่พี่น้อง นี่ดอกใหญ่ นี่ เล็กเพิ่งย่างเข้ามาได้ครึ่งชั่วโมงเองได้พี่น้อง แต่ว่าเห็ดหลายอีหลี 4 โมงครึ่งตอนนี้ นี่พี่น้อง แต่ว่ามันต้องขวมภูเขามา บ่มีคนมาพี่น้อง มันขวมภูเขามา คนบ่เข้ามาพี่น้อง เขาหาอยู่แต่ทางลุ่ม เขาบ่ย่างขึ้นภูมา พอแต่ขึ้นภูมา มันละเป็นป่า เห็ดออกหลายพี่น้อง พุ้นน่ะ เห็นบ่พุ้น เป็นเหลืองๆ พุ้น เอ้า พ้อเห็ดขาลายอีกดอกหนึ่งพี่น้อง เล็กแต่เอาไปยำกินได้นี่ เล็กมักกินกะยำวุ้นเส้นพี่น้อง แซ่บเห็ดอันนี้ ได้ขาลายสามดอกแล้วพี่น้อง ได้อีกจักสามดอกก็ โอ้ กินบ่เบิด ดอกมันใหญ่เด้ พี่น้องจ๋า เล็กออกมาแล้วพี่น้อง ยังบ่ฮอดรถหรอก ยังไกลเติบอยู่ เบิ่ง เก็บเห็ดบ่ฮอดชั่วโมงซ้ำพี่น้องนี่ ยังบ่ฮอด 5 โมงแลงอยู่ เหลืออีก 10 นาที ตอนเล็กย่างเข้าป่าน่ะมัน 4 โมงแลงพี่น้อง แต่ว่าเล็กปีนภูเขาขึ้นมา ตอนปีนขึ้นมาเซาแหบแหบไปนั่งพักจักคราวหนึ่งหาเห็ดต่อพี่น้อง ได้เห็ดกะต่าหนึ่ง ได้อีกถุงหนึ่ง บ่หลายดอกในถุง หลายเติบอยู่ เคิ่งกะต่าหน่อยล่ะพี่น้อง ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่มารับชมด้วยค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ